ครับสวยครับ มีตรงนี้นะโอ้โหโอ้โหอยู่นี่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 ครับ เอ้ยไอ้เหี้ย สวยครับ เสกนะ
พี่มันมันโลอยู่นะ
โอ้เล่นเลยเล่นเลยหลังหลังหลัง
มันทะลุเข้าหัว
สวยสวยสวย พี่เชี่ย
สวยครับสวยครับ มีตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงลิงก์ซีครับลิงก์ซี
โทษโทษโทษลืม info
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอยู่นี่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 ครับสวยครับ
เชี่ย โอ้ครับข้างบน
เดี๋ยวผม
เรียนมา
สมองให้สมองให้ครับ
ไปครับ
เฮ้ยใจเย็น
โดนไป
เอาเอฟ
เฮ้ย
เอ็ดเย เอ้ยไอ้เหี้ย
ยิงเคลียร์ออกกันอ๋อไม่ทันแล้ว
โอ้สามสิบ ไม่โดนหัวดิ สามสิบอยู่
สวยเก่งมาก เก่งมากครับ
วิ่งครับ อ้าวผมโดนบายอ่าเรียบร้อยโดนยิงโอ้โห น่าจะเอาลงด้านล่าง
โอ้ my god
ด้านล่าง
อุ้ยอะไรอะ
หลัง
เราเราต้องเล่นใจเย็นๆนะ
สวยครับ เสกน่าจะฮิวตัวเองน่าจะโล มันลดได้เท่าไหร่ ประมาณหก เสกเหลือหกสิบครับ
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
อยู่นี่นะอยู่นี่นะ สวยครับ โอ้เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งออกไปเอครับไปเอครับไปเอครับสวยครับ
ไม่เป็นไรสิ
ลิงบี อ๋อ
โดดใส่ไปอย่างดี
เอเร็วเลย เอ้ยเอ้ยเฮียแล้วมันรู้ด้วยนะโอเคสวย
พี่มันมันโลอยู่นะ
โอ้เล่นเลยเล่นเลยหลังหลังหลัง
มันทะลุเข้าหัว
สวยสวยสวย
ยังไงแม่งผม
เอเอเอ
โอเคสวยครับ
เก่งมากพี่ สวยพี่สวย
เสกหกสิบ
บ้าเอ้ยปาระเบิดติดกล่อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเก่ง
โอ้ยขวาด้วย อยู่หน้านี้นะ ไม่รู้ว่าไปไหนต่อ ไปไปเลย
อุ้ยพี่ก็เก่งเกินได้หนูได้หนู
ไปแล้ว
ซี่เหรอ
ซีแหละจริง
สี่ครับตัวท้ายสี่เดี๋ยวผมจ่ายนี้ ผมจำ
เต็มเลย
สวยครับ เล่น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 
ซ้ายตัวซ้ายมือตัวท้ายซ้ายมือตัวท้าย
สแกนเจอนะครับ อยู่
หนูบายให้